ทำเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยแบบกล่องแบบซอง ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราซื้อมาสองยี่ห้อ ก็เลยทำแบบอันกล่องก่อนนะคะ เฉาก๊วยหรือว่า gra grass jelly powder นะคะอันนี้เป็น powder อันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ ใช้น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ สองร้อย แบ่งออกมาเพื่อที่จะมาผสมผงเฉาก๊วยก่อนนะคะ แล้วก็อีก แปดร้อย เอาไปต้มให้เดือด แล้วหลังจากนั้นก็เทผงเฉาก๊วยที่ผสมแล้วลงไปนะคะ น้ำสอง สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ย ลงไปแล้วก็คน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 จนเขาแบบหนืดนะคะ เหมือนกาว น้ำเป็นสีใสนะคะ ไม่ขุ่นนะ เป็นสีใสแล้วก็หนืดเหมือนกาวค่ะ เหมือนกาวน้ำอ่ะ จากนั้นก็มาเทใส่ในภาชนะนะคะ เป็นภาชนะรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ เราใส่ในในภาชนะแก้วนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ให้จนกว่าเขาจะเย็น อันนี้อากาศข้างนอกมันเย็นมากใช่ไหมคะ เราก็เลยเอาไปวางไว้ข้างนอกประมาณ ยี่สิบ นาที นี่ ได้แล้วค่ะ เฉาก๊วย firm แข็งดีมาก ตอนนี้ยังไม่กินนะ ใส่ในแก้วก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเนี่ยพอเราขยับขยับขยับเขาก็หลุดออกจากขอบเลยนี่ค่ะ